กราบสวัสดีท่านท่านประธานนะครับท่านนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับผมเฉลิมชาตรียุคลอดัมนะครับจากฝั่งภาพยนตร์ นะครับด้วยเวลาจำกัดแล้วก็เข้าประเด็นนะครับผมทีนี้ภาพยนตร์ครับผมในอุตสาหกรรมที่มีที่มีมูลค่าอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าล้านณปัจจุบันนี้นะครับทั้งภาพยนตร์ซีรีส์ละครนะครับผม เราเปรียบเสมือนเรือนะครับ ที่จะ บรรทุกสินค้าคำว่า soft power นี้ก็คือเราจะมีสินค้าและบริการและสิ่งต่างๆที่ เราต้องการที่จะนำนำออกไปกับเรือนี้ไปสู่ต่างชาติไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับดังนั้นในในช่วงแรกของของส่วนที่จะเป็น Quick Win Strategy หรือกลยุทธ์ของเราในเวลานี้ก็คือการที่จะใช้กลไกต่างๆมาช่วยเสริมให้เรือแข็งแรงและก็ติดใบให้มันแล่นออกไปได้เป็นอย่างดี นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ก็ได้ได้เรียนไว้ในสไลด์นะครับผมในช่วงของร้อยวันสิ่งแรกที่เราจะเริ่มต้นก็คือการสร้างฐานรากของเรือกระดูกงูที่แข็งแรงก็คือการปรับปรุงโครงสร้างพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์ นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นด้วยร่วมกันในในในภาคอุตสาหกรรมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือการเพิ่มการการการลดการควบคุมการเพิ่มการสนับสนุนนะครับรวมไปถึงการเปิดกว้างในเรื่องของการ แสดงความคิดเห็นต่างๆที่มากขึ้นในในภาพยนตร์ซีรีส์และละครไทย นะครับซึ่งตรงนี้จะนำไปสู่เนื้อหาอันหลากหลายนะครับแล้วก็ความสนุกหรือสุนทรียะที่ที่ดี นะครับผมนอกเหนือจากนี้ในช่วงร้อยวันนี้จะเป็นเรื่องของการจัดทำมาตรฐานความปลอดภัยในกองถ่าย อันนี้คือการสร้างความเชื่อมั่นครับทั้งจากคนข้างในประเทศนอกประเทศนะครับทั้งในอุตสาหกรรมและนอกอุตสาหกรรมเพื่อดึงดูด นะครับมาตรฐานความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่ถูกเคารพนะครับในในในอุตสาหกรรมทั่วโลกดังนั้นเราต้องทำให้เห็นว่าเรามีมาตรฐานเช่นเดียวกับอาณารยประเทศ นะครับผม นอกเหนือจากนั้นก็คือการที่จะมีโครงการที่ที่ผมใช้ชื่อว่า Shot in Thailand นะครับก่อนหน้านี้ทางทางกรมการท่องเที่ยวและกีฬาได้ได้สนับสนุนมาโดยตลอดเพื่อที่จะสร้างนะครับ จุดดึงดูดที่จะทำให้ภาพยนตร์ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย The Creator ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนี้สามารถลดค่าใช้จ่ายได้จำนวนมหาศาลแต่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับโดยการใช้เงินเพียงแค่ แปดสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งน้อยกว่าในการถ่ายทำในประเทศอเมริกา ดังนั้นโครงการอย่าง Shot in Thailand คือการเพิ่มประสิทธิภาพครับในการที่จะทำให้เกิดการรับรู้ว่าประเทศไทยคือ destination หรือสถานที่ที่คนสามารถเข้ามาลงทุน นำเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามา รวมถึงเม็ดเงินในไทยเองก็จะ inject เข้าไป ในตัวในตัวประเทศนะครับเพื่อการถ่ายทำในที่ต่างๆนะครับซึ่งมีโครงการปลีกย่อยในนี้อีกมากมายแต่ส่วนรวมก็คือการที่สร้างประสิทธิภาพของสถานที่ถ่ายทำในประเทศไทย นะฮะให้ให้มีความมีราคามาตรฐานเข้าถึงได้แล้วก็มีบริการอย่างมืออาชีพระดับโลกระดับโลกนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่สำคัญ นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่เราจะสามารถที่จะนำที่สถานที่เหล่านี้ไปใช้โปรโมทสักวันหนึ่งเราอาจจะเห็นภาพยนตร์ที่ถ่ายในตึกนี้ในห้องนี้ในตึกสันติไมตรีนี้ก็เป็นได้ และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้คนได้มองเห็นภาพของประเทศไทยในมุมมองต่างๆกัน นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือการประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์ซีรีส์และละครไทยนะครับไปไปสู่ต่างประเทศ ตรงนี้ก็คือการสร้างภาพลักษณ์สิ่งที่สำคัญของเรือครับเรือนี้จะต้องถูกมองเห็น ว่าเราจะไปที่ port ไหนท่าเรือไหน เราจะต้องเสริมสร้างงบประมาณในเรื่องของการสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆ ทั้งไทยและต่างประเทศ นะครับ ถ้าเราสร้างตรงนี้ได้ความเชื่อมั่นการ influences นะครับการ influence ประเทศอื่นๆ การมีอิทธิพลต่อประเทศอื่นก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วย นะดังนั้นเราต้องมีโครงสร้างที่จะสามารถที่จะช่วยในการประชาสัมพันธ์งานออกไป แล้ว message หรือข้อมูลที่อยู่ในนั้นก็จะเดินหน้าออกไปได้ด้วยนะครับ ในต่อมานะฮะในช่วง หก เดือนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะรวบรวมข้อมูลต่างๆทำ Thailand Movie Database นะครับเพื่อที่จะสร้าง ฐานข้อมูลเพื่อเราจะได้สนับสนุนได้มุ่งเป้าได้ถูกจุดนะครับขึ้นทะเบียน Modeling Talent Agency นะครับเพื่อการที่จะเราสามารถที่จะป้องกันการหลอกลวงนะครับแล้วก็จะมีบุคลากรที่มีคุณภาพได้อย่างแท้จริง นะฮะการที่จะสนับสนุนงานแปลนะเพื่อที่จะให้มี material source material หรือของที่จะนำไปใช้ในการที่จะส่งออกต่างประเทศ เพื่อการขายเพื่อการเพื่อการติดต่อสื่อสารหรือสร้าง business partnership ที่ดี นะครับการที่จะ ลดหย่อนภาษีนะครับเพื่อที่จะให้ภาพยนตร์มา ให้เอกชนนะฮะมาสปอนเซอร์ในภาพยนตร์ซีรีส์ละครไทย ไม่ต้องใช้แค่กลไกของรัฐบาลอย่างเดียว แต่กระตุ้นให้กลไกของเอกชนสามารถนำตรงนี้มาใช้ประโยชน์ให้กับทั้งเขา และทั้งตัวตัวภาพยนตร์เอง และสินค้าและบริการเหล่านี้ก็จะติดออกไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของระยะยาวขึ้น คือเรื่องของกองทุน และก็การลดหย่อนภาษี ซึ่งมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากว่าโครงการที่ที่ list ไว้นะครับ แล้วก็การดัน ภาพยนตร์ออกไปสู่เทศกาลต่างๆร้อยกว่าเทศกาลทั่วโลก ภาพยนตร์ไทยจะต้องมีหมุดหมาย มีธงที่ปักอยู่ เพื่อที่จะให้คนเห็นว่างานของเมืองไทยน่าเชื่อถือ มีชื่อ มีราคา มีสกุลลุนชาตินะครับ ตรงนี้ นอกเหนือจากนั้นคือการนำเอาความเก่งของต่างชาติเนี่ยแหละมาใช้ในเมืองไทยครับ จัดเทศกาลในประเทศไทย เทศกาลภาพยนตร์ที่ใหญ่ ในระดับโลก ในระดับภูมิภาค แล้วนำเอาดารานักแสดงและคนอื่นๆทั้งหมดบุคลากรของโลก มาใช้ในการดึงดูดเข้ามาคนเข้ามาในประเทศไทย มาสร้าง มามาสร้างพลังอยู่ในประเทศไทยนี้นะและสุดท้ายก็คือการสนับสนุนนะครับการการออกบูธการตลาดภาพยนตร์และซีรีส์ในต่างประเทศ ซึ่งมีอยู่แล้วผ่านกระทรวงพาณิชย์ แต่เราจะต้องทำ ที่จะเป็นรูปธรรมและเป็นระบบมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ทั้งหมดมีอะไรบ้าง เราสามารถที่จะเข้าถึงได้ทั้งหมดไหมบูธของเราเราไปยืนอยู่ตรงนั้น และทำการขายได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นโครงการทั้งหมดคร่าวๆสำหรับส่วน Quick Win แต่ที่เหลือยังมีอีกมหาศาลเลยครับต้องต้องมาลงรายละเอียดกันเพิ่มเติมครับ ขอบพระคุณครับ